โย่ดีครับทุกคนอยู่กับผมก้าวง่ายนายอีซี่วันนี้ก็มาในโหมดมังกรฟ้า ไปดูกันเลย ว่าเป็นยังไงกันบ้าง part แรกลุย โอ้โหอันนี้มันสิบบาปแล้วเนี่ย <laughs> มีเยอะมาก ต้านห้า ซักซี่ ความตะกละ ความขี้เกียจ ความอิจฉา ความโลภ มา มาที่ความโกรธเกรี้ยวไปดูกันในเกมกันเลย โอ้ girlfriend มาชุดใหม่ไอ้ยาเสกใหม่มาด้วย โหนายเองเหรอ ปี๊บ อืมมันน่านายใช้เวลาเหมือนกันนะกว่าที่จะโผล่ตัวออกมาเนี่ย ก็มาสิ อืมแฟนเธอนี่ดูชิลจัดเลยนะดูจากการใส่ชุดนั่นสิ เอ๊ะ โอ้ก็มันชุดแฟนฉันเองนี่ โอ้ นายอยากจะเริ่มแล้วใช่ไหม แสดงฝีมือมาแล้วผ่านประตูของความโกรธเกรี้ยว มาเลย ฉันไม่อ่อนให้นายหรอกนะเตรียมตัวที่เจอกับบทเพลงที่น่าสะพรึงกลัว
Three, two, one, go!
ใช้ได้ใช้ได้ โอ้โหไอ้นับ เฮ้ดีเฮ้ดี โอ้โหมีลมล่าง <laughs> เฮ้ยเท่ดีอ่ะ เออ โอ้โห ปุ่มกดหายไปด้วยสุดยอดมาก เฮ้ยเจ๋งดีอ่ะ เอ๊ะเมื่อกี้ช่วงนึงไม่รู้กดผิดหรือเปล่านะตอนที่มันสลับกัน โห แกเนี่ยกดดันฉันมาได้ถึงขนาดนี้เลยนะเจ้าหนู เออกูคนเป็นเทพอะนะ โหประมาทงั้นหรือ ไม่ฉันน่ะโกรธจัด เอ้ยจ้ามังกรโอ้โห
Three, two, one, go!
โอ้โคตรเท่อะแบบนี้สิควรจะเป็นโหมด Friday Night บอสต้องมีการกลายร่าง อุ้ย อ้าว อ๋อมันเป็นน้ำกรดห้ามกดใช่ไหม อืมอืมอืม โอ้โหโอ้โหโอ้ โอ้โหมันกดดันหลอดเลือดเราทุกคน เออฮือ โอ้โหมีพลังอีกเหรอ โอ้เท่อะ ตอนต่อไปอ๋อแสดงว่ามังกรเนี่ยจะมีอีกร่างหนึ่งใช่ไหมอารมณ์เหมือนทิกกี้สิ อาชา โอ้โหมีปลดล็อก skin ด้วยโอ้โห โอเคก็จบกันไปแล้วครับกับ mod มังกรฟ้าขอบคุณทุกคนที่มาไลค์แชร์ sub เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย